วันนี้ นายฮุนเซนได้ออกประกาศถึงชาวโลกว่าข้าพเจ้าทนต่อการยั่วยุของประเทศไทยเนี่ยหรือสยามหรือเสียมเนี่ยมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแล้วล่าสุดข้าพเจ้าก็อดทนอดกลั้นในขณะที่เสียมเนี่ยยิงใส่เข้ามาในประเทศของข้าพเจ้านั้น อดทนมาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ข้าพเจ้าขอไม่อดทนอีกแล้ว ไอ้นี่วันๆก็นั่งคุยแต่โซเชียลแม่งไม่รู้ว่าโลกข้างนอกแม่งเป็นยังไงก็เพราะมึงสั่งยิงเนี่ยแหละถ้ามึงไม่สั่งยิงแล้วใครมันจะกล้ายิง นะครับจนกระทั่งประเทศเกาหลีใต้นี่นะครับเขาทนไม่ไหวนะฮะอย่าลืมนะครับทุกทุกทุกประเทศที่เขาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขามอนิเตอร์เขมรอยู่ตลอดเวลา เขาเสพข่าวอยู่ตลอดเวลาเขามีดาวเทียมอยู่ตลอดเวลายกเว้นประเทศมึงกันนะฮะที่มีอะไรครับรองเท้าตาดาวเทียมแต่ดาวเทียมที่ลอยบนฟ้ามึงไม่มี อนาคตรองเท้าตาดาวเทียมเขาก็จะไม่ส่งขายให้มึงด้วยอันนี้ยืนยัน เพราะเขาน่าจะรังเกียจเขมรอย่างพวกมึงเหมือนกับคนไทยทั้งทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าสื่อเกาหลีได้แพร่ภาพเผยแพร่ภาพย้อนรอยตั้งแต่แต่ครั้งที่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบแปด ย้อนรอยว่าเขมรเป็นผู้เริ่มต้นในการยิงลูกกระสุนเข้ามาในประเทศไทยเป็นการยั่วยุและเป็นการสังหารทหารไทยและพลเรือนไทย จนกระทั่งมาถึงข่าวนี้เกาหลีใต้ก็ยังยืนยันว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งที่สองนั้น ประเทศเขมร <coughs> ประเทศเขมรเป็นผู้ที่เริ่มก่อน เป็นผู้เปิดฉากยิงใส่ตั้งแต่อาวุธขนาดเล็กจนกระทั่งไปถึงอาวุธขนาดใหญ่ อันนี้คืออันนี้คือเกาหลีใต้นะครับเป็นคนรายงานข่าวเป็นสื่อใหญ่รายงานข่าว ดังนั้นเราจึงอุ่นใจได้ว่าในหลายๆประเทศด้วยกันนะแม้กระทั่งเวียดนามสปป.ลาวเองก็เหมือนกันพยายามยุยงส่งเสริมให้เราใช้อาวุธหนักแล้วกำจัดให้มันสิ้นซากซะอย่าให้เหลือ เขมรเนี่ยประเทศมันนะไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ผู้นำมันต่างหากรวมถึงประชาชนของมัน ที่นั่งโง่ดักดานไอ้พวกเนี้ยสมควรที่จะต้องเสียชีวิตสมควรที่จะต้องตายตายอย่างไร้หลุมฝังศพ อันนี้คือข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้และเขามีการเผยแพร่นะครับออกไปทั่วโลก เขามีการเผยแพร่ออกไปถึงทางโลกโซเชียลมีเดีย ทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆที่คนที่สื่อเกาหลีใต้เนี่ย ได้รวบรวมแล้วจัดทำขึ้นมาเป็น คลิปวิดีโอให้เราเห็นว่า แม้กระทั่งเกาหลีใต้เขาก็เชื่อว่าคนที่เริ่มก่อนนั้น คือเขมร เขมรเนี่ยจะพูดยังไงอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องมีพยานอะไรแล้วครับเราแค่หยิบหลักฐานของเราขึ้นมาเนี่ยนะครับชาวโลกเขาก็เชื่อเราแล้วว่า เขมรประเทศที่อุดมไปด้วยโจรเจริญไปด้วยคนร้าย พูดความจริงไม่เป็นและที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ความจริง ล่าสุดเราฉีกหน้าเขมรที่ออตตาวานี่กรุงเจนีวา จนทำให้เขมรนี่ถึงขนาดควันออกตูดคว้าไมโครโฟนแย่งพูดแย่งโต้ตอบไทยจนกระทั่งประธานออกตาวาบอกให้มึงนั่งเฉยๆมึงเงียบๆมึงฟังเขาก่อนที่มึงพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนเขาก็ฟังมึงแต่เขาจะเชื่อมึงหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะ ในระหว่างที่นายสีหศักดิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกำลังบรรยายถึงความโหดร้ายถึงความชั่วร้ายของคนเขมร ปรากฏว่านะครับเขมรก็ไม่ยอมอีกคว้าไมโครโฟนทำมดเปียงประออนประประทวงประท้วง จนประธานออตตาวาบอกไอสัตว์ลากไอเฮียนี่ออกไปไกลๆส้นตีนหน่อยสิ รำคาญไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องกูลุกขึ้นยืนแล้วมึงยังไม่นั่งอีกเหรอ จนกระทั่งรัฐมนตรีเขมรบอกก็ลมมันเย็นนะนะครับเขาก็เลยให้มันไปแดกยาอะไรยาลูกกรตามังกรระบายฤทธิ์สีดวง นะครับ เขารู้ทั้งโลกแล้วว่าเขมรเนี่ยมันไม่ได้พูดความจริง แล้วสิ่งที่ฮุนเซนพูดมาทั้งหมดเขาก็รู้ว่าไอ้เนี่ยคือหัวหน้าโจร ไอ้นี่คือหัวหน้าโจรและพาประเทศเข้าสู่เหว แล้ววันนี้ก็พาตกเหวหมดและล่าสุดไอ้ฮุนเซนไม่ได้อยู่ที่จังหวัดกันดาร ไม่ได้อยู่ที่บ้านมันในจังหวัดกันดารมันหนีลงไปหลุมหลบภัยที่ตรงคลองฟูนันเตโชที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยใช้ดาวเทียมทางทหารสแกนเข้าพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าไปเจอไอ้อุโมงค์สองอุโมงค์ด้วยกัน อย่างที่เรียนให้ทราบสหรัฐอเมริกายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าอุโมงค์นั้นนะมันมีอะไรบ้างที่อยู่ข้างใน นะครับแต่ที่แน่ๆฮุนเซนไม่ได้อยู่บ้านแล้วเพราะฮุนเซนเองก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ไว้ใจกองกำลัง บี เอช คิว เท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะมีปัญหากับไทยเนี่ยเสือกไปจับญาติพี่น้องของทหาร บี เอช คิว ที่ออกมาทวงเงินค่าแรง ถูกจับไปร่วมสี่ร้อยคนติดคุกไปนั่งคุยเรื่อง democracy กันในคุกเป็นแถวเลยทีนี้ โดนไปอีกหนึ่ง ปิดกิจการไปอีกหนึ่ง ธมอดาซิตี้ บอลคาสิโนที่วันนี้นะครับทหารเรือได้ยิงถล่มเละไปอีกหนึ่งหลังนะครับเพราะเนื่องจากสืบทราบว่าไอ้ตรงธมอดาซิตี้ ตรงแถวบ้านหนองลีจังหวัดตากเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะคือศูนย์บัญชาการ ที่มันปล่อยโดรนแล้วมันเก็บโดรนไว้อยู่ตรงนั้น โดรนไปส่วนหนึ่งพังทั้งหลังเรียบร้อยนะครับตายหากันเกิดอยู่ตรงนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ต้องขอขอบคุณกองทัพเรือด้วยโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือกราบขอบพระคุณท่านมากครับที่ได้กรุณา นะครับขจัดขยะบนโลกใบนี้ออกไปอีกหนึ่งตึกแต่ไอ้ตึกที่เหลือท่านก็อย่าเว้นไว้นะครับพยายามไปดูอะไรมันไม่มีก็ให้มันมีมีสักนิดหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าเป้าหมายแถวๆนั้นมันจะมีพลเรือนอยู่แต่ว่ากฎการปะทะของสหประชาชาติบอกว่า ถ้าที่ใดเป็นที่สั่งสมอาวุธเป็นที่กักเก็บกักอาวุธอะไรก็แล้วแต่แล้วมีอาวุธอยู่เป็นจำนวนมากให้ตีว่าพื้นที่ตรงนั้น เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ทางทหารสามารถทำลายได้โอ้โหนี่พอฟังแล้วเป็นไงทหารเรือบอกเข้าทางพวกเราเลยไปไงไป ไปพวกเราธมอดาซิตี้ไม่ใช่บ่อนแล้วมันกลายเป็นที่ศูนย์บัญชาการการบังคับการบังคับโดรนอยู่ตรงนั้น นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โดรนบินข้ามมาวันนี้ทหารเรือบ้านเราแวะไปเยี่ยมนะครับแวะคือพูดง่ายๆว่า ทหารเรือเราแวะไปที่คาสิโนนะครับแล้วก็ไปจัดการบึ้มบั้มสมันเรียบร้อยธมอดาซิตี้ ก็เท่ากับว่าเราทำลายกระเป๋ากระปุกเงินของไอ้ฮุนเซนไปฮุนเซนมันไม่กลัวคนมันตายนะ ฮุนเซนมันไม่กลัวคนมันตายแต่มันกลัวบ่อนคาสิโนจะพังเพราะไม่มีใครมาสร้างใหม่ และที่สำคัญไอ้คนที่สร้างสร้างเนี่ยแม่งมีแต่พวกจีนเทาซะส่วนใหญ่ คนไทยก็มี ประเทศไทยเราเนี่ยบางทีมีนายพลบางคนไปสร้างบ่อนคาสิโนก็มีเขาออกมายอมรับแล้วว่าเขาสร้างจริง มันไม่ผิดกฎหมายถูกครับมันไม่ผิดกฎหมายก็สร้างไปไม่มีปัญหาครับสำหรับในบ่อนคาสิโนของนายพลท่านนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะมันไม่ใช่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายไทยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ควรเอาไว้ เพราะว่าการเป็นคนไทยการเป็นคนพุทธนั้นมันเรื่องการพนันมันไม่ควรจะมีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะทำทั้งทีแม่ฝากสักนิดได้ไหมไอ้ที่เหลืออีกสี่ห้าตึกตรงนั้นนะสี่ห้าตึกตรงนั้นเอาซะหน่อยนึงอย่าปล่อยว่างไว้นะครับเดี๋ยวไงมันจะไม่มีเพื่อนมันจะเหงาก็ทำลายมันซะให้หมดนะครับให้บริเวณนั้น มันไม่มีบ่อนคาสิโนอีกคนไทยแม่งจะได้ไม่ต้องไม่ไปเล่นนะครับคนไทยแม่งก็เป็นไงครับไม่ต้องขนเงินไปให้เขมรมันซื้ออาวุธมาฆ่าเราอีกในอนาคตข้างหน้าและไอ้พวกที่เล่นการพนันนี่นะ ไอ้พวกที่ไปบ่อนเนี่ยกูขอสาปแช่งแม่งเลยนะไอ้พวกที่ไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับ ขอให้ครอบครัวแม่งวิบัติขอให้ครอบครัวแม่งชิบหายหมดคนในครอบครัวให้แม่งอายุสั้นนะจริงผมต้องแช่งแม่งอย่างนี้เลยนะฮะเพราะถือว่าเป็นคนไทยภาษาเหี้ยอะไรเล่นการพนันเล่นพอหอมปากหอมคอเล่นพอเป็นวิธีไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปเล่นและแม่งไปเสียเงินที่นั่นบางคนก็ผูกคอตายบางคนก็ฆ่าตัวตายบางคนก็โดนกระทืบตาย ขอให้พวกที่แม่งไปเล่นจงมีแต่ความชิบหายบังเกิดขึ้นในครอบครัวมีลูกผู้ชายก็ขอให้ไปเป็นแมงดามีลูกผู้หญิงก็ขอให้ไปเป็นโสเภณี ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้แม่งชิบหายนะครับเพราะถือว่าอะไรฮะเพราะถือว่าแม่งเอาเงินไปสะสมให้เขมรไปซื้ออาวุธมาฆ่าเราเนี่ยดูดิฮะ ทุกวันนี้เขมรที่มันมีปัญญาต่อสู้กับเราอยู่ทุกวันนี้ก็เอาเงินพวกนี้ เอาเงินพวกนี้ไปซื้ออาวุธแล้วสุดท้ายก็มาทำลายคนไทยด้วยกันเอง นะครับฉะนั้นไอ้พวกที่เล่นการพนันจำคำสาปแช่งกูไว้นะฮะกูสวดมนต์ทุกวันนะ <laughs> กูสวดมนต์ทุกวัน นะครับก็กูแช่งเป็นผลนะกูจะบอกให้ แล้วก็นะครับวันนี้กองทัพเรือเราก็ทำหน้าที่ นะครับสองบทบาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณผู้บัญชาการทหารเรือมากอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้วันนี้กองบัญชาการกองทัพอากาศ ได้ประกาศแผนออกมาอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องปราสาทพระวิหาร วันนี้เขมรได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปที่ยูเนสโกแล้วว่าประเทศไทยได้ทำลายปราสาทพระวิหาร นะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ถ้าบึ้มได้บึ้มทิ้งแม่งเลยและฝากจะบอกนายกรัฐมนตรีด้วยถ้าไม่จำเป็นก็ลาออกจากยูเนสโกอย่าแคร์คำคน ถ้าเมื่อไหร่เราแคร์คำคนเมื่อนั้นเราจะเดินหน้าไม่ได้ เราจงรักษาอธิปไตยของเราไว้เราจงรักษาแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่งของเราไว้เราจงรักษาประเทศแผ่นดินในนี้เป็นแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจึงต้องปกปักรักษาไว้เพราะบรรพบุรุษของพวกเรา ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเจ้าแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัยถ้าเศษหินเศษปูนมันจะชิบหายไปเหมือนปราสาทตาควายวันนี้กองทัพอากาศถล่มเละเทะแล้วนะครับตายกันเป็นร้อยเลยในนั้น วันนี้ปราสาทพระวิหารก็เช่นเดียวกัน เรามีภาพถ่ายเรามีหลักฐานทางอากาศอยู่แล้วว่ามันไปซ่อนปืนใหญ่มันไปซุกรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอาไว้ มันพยายามทำทุกอย่างตอนนี้นะครับเราก็ทำลายมันซะไม่ต้องไปสนใจแท่งปูนนะฮะอย่าไปสนใจ ไอ้แท่งปูนส้นตีนในอดีตอย่าไปเอามันเราเอาปัจจุบันคือแผ่นดินของเราต้องอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง